ครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ นายกมลดวงผาสุขนะครับหรือไม้หนึ่งกกุนทีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนเสื้อแดงและผู้ดำเนินการรายการทันเกมสื่อทางสถานีเอเชียอัปเดตนั้นถูกยิงเสียชีวิตครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคนร้ายไม่ทราบจำนวนได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงนายกมลดวงผาสุขไม้หนึ่งกกุนทีหรือกวีเสื้อแดงบริเวณลานจอดรถหน้าร้านอาหารครกไม้ไทยลาวซอยลาดปลาเค้า ยี่สิบสี่ เขตลาดพร้าว โดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าภายหลังที่นายกมลรับประทานอาหารเสร็จและอยู่ระหว่างการเดินไปที่ลานจอดรถมีเสียงปืนดังขึ้นประมาณ ห้าถึงหก นัด เมื่อตามออกไปดูพบว่านายกมลนอนแน่นิ่งฟุบอยู่กับพื้นร่างจมกองเลือด ผู้เห็นเหตุการณ์จึงรีบนำร่างของนายกมลส่งโรงพยาบาลเมโยซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ แต่อย่างไรก็ตามนั้นนายกมลได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา นายกมลดวงผาสุขหรือไม้หนึ่งกกุนทีเป็นชาวอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม จบปริญญาตรีจากคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร สร้างชื่อเสียงจากการที่มีบทกวีตีพิมพ์ในมติชนสุดสัปดาห์อย่างต่อเนื่องหลายปี และเป็นกวีขวัญใจคนเสื้อแดง โดยร่วมกิจกรรมกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษทางการเมืองแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเป็นผู้ดำเนินรายการทันเกมสื่อทางสถานีเอเชียอัปเดต โดยในโลกออนไลน์นั้นได้มีการแสดงความไว้อาลัยการจากไปของไม้หนึ่งกกุนทีจำนวนมากเช่นเดียวกับการแถลงข่าวของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการนปช.ได้มีการยืนไว้อาลัยในช่วงท้ายของการแถลงข่าวด้วย นอกจากการลอบยิงไม้หนึ่งแล้วยังมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับคนเสื้อแดงที่จังหวัดปทุมธานีโดยมีการยิงถล่มสถานีวิทยุเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายสิบนัด โดยเหตุการณ์ยิงถล่มสถานีวิทยุคนเสื้อแดงเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและยังไม่สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้